สวัสดีค่ะ วันนี้มีความขยันนะคะ จะมา เปลี่ยนกระถางให้ เด็กๆเหล่านี้นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ กระถางเดิมๆเขารู้สึกว่าเขาจะคับแคบแล้วนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าอาหารก็จะไม่พอแล้วนะคะ วันนี้ก็เลย มีความขยัน แล้วก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้เด็กๆเหล่านี้นะคะ เพราะว่ากระถางเดิมๆเขา เล็กไปหน่อยหนึ่งค่ะ แต่ว่า ความขยันก็เกิด ขึ้นตอนบ่ายแก่ๆสักหน่อยนะคะ เกือบจะไม่แล้วเสร็จเลย เพราะว่าอากาศก็เริ่มมืดแล้วนะคะ มาชมนะคะว่าวันนี้เราเปลี่ยนกระถางให้ใครมั่งนะคะ คนแรกเลยเขาก็คือ ท้าวรำไพของเราค่ะ ก็ ดูแล้วเขาก็กระถางเล็กไปนิดหนึ่งก็เลยเปลี่ยนให้เขานะคะ วันนี้ รวมทั้ง เศรษฐีพันล้านต้นนี้ ก็เขาก็ต้นเล็กอยู่นะคะ แต่ ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนให้เขาไปด้วย พร้อมกันเลยทีเดียวค่ะ ต้นนี้ก็คือ ศิลาหุ้มทองนะคะ ที่เราเพิ่งได้มาใหม่ ล่าสุดเหมือนกันนะคะ ก็ ไม่ถึง10 วัน แต่เขาก็ดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็เลยมาเปลี่ยนกระถางให้เขา เพราะว่ากระถางเก่า เล็กไปหน่อยหนึ่งค่ะ อากาศก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เกือบจะไม่แล้วเสร็จปัญหาใหญ่ก็เกิดขึ้นเหมือนกัน ก็คือปัญหาที่เอวด้านหลังนะคะ ก้มเงยก้มเงยหลายครั้งก็เลยเผลอ ต้องหาหมออีกแล้ว ต้นต่อมาก็คือ มิ่งมงคลของเรานะคะ เริ่มต้นจากคนนี้เลยต้นนี้เลยที่เขาจะคับแคบกว่าเพื่อนก็เลย รีบไปหากระถางมาเปลี่ยนให้เขานะคะ มิ่งมงคล รู้สึกว่าเขาจะแข็งแรงกว่าเพื่อน นะคะ นี่แต่ว่าก็ไม่มีหลอดเลยค่ะ หลายวันแล้วไม่มีหลอดเลยนะคะ ต้นนี้ก็นานนานแล้วนะคะชายชล ต้นน้อยนี้ก็6-7 เดือนเข้าไปแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนกระถางมั่ง เปลี่ยนดินมั่งค่ะ เผื่อเขาจะดีขึ้นนะคะ รวมทั้งจอมทัพน้อยคน ต้นนี้นะคะ ก็ถือโอกาสมาเปลี่ยนกระถางให้ทุกต้นเลยค่ะ เด็กๆเหล่านี้จะได้มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน ก็จะได้มี มุมที่สังเกตว่า หลังจากเปลี่ยนกระถางด้วยกันทุกต้นแล้ว ต้นไหนบ้างจะดีขึ้นหรืออย่างไรหรือไม่อย่างไรนะคะ รวมทั้งต้นนี้ค่ะหลวงราชเสน่หาก็เปลี่ยนกระถางให้นะคะ ออกจากตู้แป๊บเดียวเขาก็รู้สึก จะอ่อนแอลงแล้วนะคะ อากาศก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เกือบจะไม่แล้วเสร็จอย่างว่าแล้วค่ะมีปัญหาเรื่อง เอวด้านหลังนะคะเคยเป็นประจำค่ะ พอวันนี้ก็เผลอไปนิดหนึ่ง ลืมสายรัดเอว นะคะพอ รู้สึกตัวก็สายเสร็จแล้วเป็นขึ้นมาเสร็จแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก่อน ถึงจะไปหาหมอนะคะวันนี้ค่ำแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ